สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาสะสมบุญที่วัดเจริญธรรม หรือถ้ำภูตอง อยู่ที่ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณวัดก็จะมีป่าสนอยู่ สองฝั่งเลย ร่มรื่นมากเลยค่ะ ต้นสน สูง อืม เป็นคนที่ชอบต้นไม้นะ แล้วทางนะคะ ตอนนี้จอดรถอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถเข้าไปด้านใน
ตอนนี้เข้ามาด้านในวัดแล้วนะ กำลังงงกับทางขึ้นค่ะว่าจะขึ้นไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านนี้หรือว่าด้านโน้น แต่สุดท้ายก็เลือกขึ้นทางด้านโบสถ์ นะคะ ทางด้านพระอุโบสถ
พระสารีริกธาตุ กราบนมัสการด้วยดอกบัวขาว ดอกบัวขาวนะ เราบูชามาจากด้านล่างตรงที่แม่ชี แล้วก็ร่วมสมทบ ตรงครัว ตามจิตศรัทธาค่ะ ระฆังใหญ่ เงียบสงบมากเลยนะ ด้านล่างก็มี ปฏิบัติธรรม ดูก่อน ไหว้ตรงไหน ธรรมโลกุตระ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ หรือว่าธรรมโลกุตตะ พุทธบังหัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดอกบัวขาว สร้างเมื่อ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสอง โปรดแต่งกายสุภาพ นมัสการหลวงพ่อดอกบัวขาวได้ในเวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ปิดประตูทุกครั้งกันนกค้างคาวเข้า เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะว่าเปิดได้ไหม
เปิดประตูเข้าไปได้นะ เดี๋ยวเดินลงไปกราบหลวงพ่อดอกบัวขาวด้านล่างกัน เมื่อกี้มีหลวงพ่อบอกว่าด้านในไม่มืดนะ มีสวิตช์ไฟอยู่ ค่อยๆเดินลงไปค่ะ
ดูทางดีๆก่อนนะ
เข้ามาด้านในก็ค่อนข้างมืด ตอนนี้กำลังมองหาสวิตช์ไฟอยู่นะว่าสวิตช์ไฟอยู่ตรงไหน เจอสวิตช์ไฟแล้วค่ะ แล้วก็เปิดไฟเรียบร้อย
ตรงนี้เปิดไฟนะคะ
สวิตช์ไฟจะอยู่ทางด้านขวามือ
เดี๋ยวเราไหว้ขอพรหลวงพ่อดอกบัวขาวค่ะ ห้ามนำดอกบัววางหน้าตัก สวิตช์อยู่นี่นะ สวิตช์ไฟไหว้ขอพรหลวงพ่อดอกบัวขาวด้วยดอกบัวประตูที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นะ อยู่ในถ้ำเสียงก็จะก้องหลวงพ่อดอกบัวขาว เรากราบขอพรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะ ก็ด้วยความสำรวมนะคะ ปิดไฟตรงนี้มืดแล้ว ออกไปด้านนอกนะขึ้นไปด้านบนเมื่อกี้ ประตู ประตูไม่ได้ล็อกนะ ตอนแรกเข้าใจว่าล็อก ดูก่อน กราบหลวงพ่อดอกบัวขาวเสร็จแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วนะ ห้ามตัดกิ่งต้นจันทร์ ว่าต้นที่เราเห็นอยู่เนี้ยคือต้นจันทร์นะ อายุคงเก่าแก่มาก ทุกคนดูกิ่งก้านของต้นจันทร์นะ ดูสิ ต้นจันทร์ คงมีอายุ เป็นร้อยปีแล้วไหมอะ ดูสิคะ ลำต้น ก็มีทางลงเดินวนทางนี้อีกนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราขึ้นมาทาง ทางโบสถ์ เข้ามาเจอตรงนี้ เมื่อกี้ดอกบัวขาวเราไม่ได้ไหว้ตรงนี้นะ เอาเข้าไปไหว้หลวงพ่อขาวด้านใน ถ้ำภูตองแล้วก็ ต้นจันทร์ ดูต้นจันทร์อีกทีหนึ่ง เราเดินขึ้นมาจากทางนี้ พระอุโบสถค่ะ พระอุโบสถหรือว่าโบสถ์ทุกวัดของไทยจะมีความวิจิตรงดงาม แตกต่างกันไปนะ นี่เรามองจากมุมนี้ แดดเริ่มมา แต่ว่าก็ไม่ร้อนนะ มีลมพัดตลอด ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว กลับลงมาจากด้านบนแล้วนะ เมื่อกี้เข้าใจว่าเดินขึ้นไปจะเจอพระสารีริกธาตุ แต่ว่า พอขึ้นไปก็จะเป็นเข้าไปลงไปในถ้ำนะ แล้วก็ไปกราบ หลวงพ่อดอกบัวขาว ดอกบัวที่เอามาคือไปกราบหลวงพ่อดอกบัวขาวนะ พระบรมสารีริกธาตุก็คือน่าจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะพาวนดูนะ จากฝั่งโน้นน่าจะเห็น ลมพัดมา นี่คือ พระอุโบสถที่วัด เจริญธรรมหรือว่าวัดถ้ำภูตอง พาทุกคนเวียนซ้ายดูรอบอุโบสถนะ เดี๋ยวพาทุกคนเวียนซ้ายดูความวิจิตรงดงามของพระอุโบสถที่วัดเจริญธรรมหรือว่าวัดถ้ำภูตอง จังหวัดลพบุรีนะพระอาทิตย์อยู่ตรงหน้าเลยนะ พระอาทิตย์ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าโมงเช้า มองไปด้านล่าง ที่ต้องมองไปด้านล่างเพราะว่าเห็นต้นโพ ต้นโพต้นนี้น่าจะอายุเป็นร้อยปีแน่นอน ดูสิ ต้นโพนะ ต้นไม้ใหญ่ มาวัดนี่เดี๋ยวนี้ต้องมองหาต้นโพ บางวัดก็ไม่มีต้นโพให้เห็นแล้ว ต้นโพใหญ่ ที่วัดถ้ำภูตองก็ต้นไม้เยอะนะ นี่คือด้านล่าง ใครที่ปฏิบัติธรรมที่วัดเจริญธรรมหรือถ้ำภูตอง มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ด้วยนะ เมื่อกี้ตอนที่มาก็เห็นมีผู้มาปฏิบัติธรรมอยู่ ที่เราเห็นก็น่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ แต่ว่าไม่รู้ว่าขึ้นทางไหนนะ เราก็เปิดให้ขึ้นไปหรือเปล่า เดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนดูนะ พระสารีริกธาตุอยู่ด้านบน
นี่ก็เป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งที่เราสามารถเดินขึ้นบันไดไปถึงถ้ำด้านบนที่เราลงไปกราบหลวงพ่อบัวขาวเมื่อกี้นะ ตอนที่มาค่ะ เลือกที่จะไปขึ้นทางอุโบสถหรือว่าทางโบสถ์นะคะ ตอนนี้ลงมาแล้วแต่ว่าพาทุกคนเดินขึ้นไปทางนี้อีกรอบนึงค่ะ
จะขึ้นมาเจอกับด้านบน เมื่อกี้เราขึ้นฝั่งพระอุโบสถ ตอนนี้พาทุกคนเดินขึ้นฝั่ง นี้นะ หอบเลยค่ะตอนนี้ นี่ ขึ้นมาได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะ
ร้านนี้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ นั่งสมาธิเดินจงกรม นั่งสวดมนต์ ร่มรื่นมากค่ะ ถ่ายให้ดูแค่ตรงลานนะคะ ก็จะไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนาะ มาปฏิบัติแล้วก็ละแล้วนะคะ ถือศีลแปด ตั้งใจไว้ว่าถ้าหากมีโอกาสก็จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำภูตองเหมือนกันค่ะ ละเว้นจากการทำบาป คิดดีทำดี กตัญญูต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณ แล้วชีวิตของเราก็จะพบกับความเจริญรุ่งเรืองค่ะ